สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Sunflower and Stargirl นะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป Random นะคะ ลองมาดูกันนะคะว่า Random วันนี้นะคะจะเป็นของใครนะ สำหรับ Random วันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มกันนะคะ ดูอดีตของคุณกับเขาก่อนนะ ว่าในอดีตของคุณกับเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง การแบ่งลัคนานะคะ เป็นการแบ่งแบบ Western Astrology หรือศาสตร์ตะวันตกนั่นเองนะ การอ่านในครั้งนี้นะคะ เป็นการอ่านแบบ Random Reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ตรงกับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับฝั่งกันได้เป็นไปได้เช่นกันหมดนะคะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะ สถานการณ์นะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ในอดีตของคุณเป็นยังไงบ้างคะ เหมือนกับว่าในอดีตที่ผ่านมาของคุณ คุณตัดสินใจที่จะตัดจบบางความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณ หรือมันสร้างความไม่สบายใจให้กับคุณ มีเกณฑ์ว่าคุณจะจบความสัมพันธ์นั้น ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เช่นทัศนคติ การใช้อารมณ์ ไลฟ์สไตล์ หรือแม้กระทั่งของเรื่องมือที่3นะ ปัญหาทุกปัญหาเนี่ยมันสะสมกันมานานมากแล้ว จนคุณรู้สึกว่ามันควรจะจบได้แล้ว และเมื่อ คนอีกฝั่งหนึ่งที่เขาไม่สามารถที่จะ จบเรื่องนั้นได้ คุณเลยตัดสินใจว่าคุณจะเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้เอง เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยากเริ่มอะไรใหม่ๆ ฉันควรจะมีความสุขได้แล้วในชีวิต มันค้างคาต่อไปกันมานานเกินพอแล้ว คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณอยากจะแฮปปี้ขึ้น คุณอยากจะมีความสุขและสบายใจ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในอดีตนะ คุณตัดสินใจจบเพื่อที่ว่าคุณอยากที่จะได้รับ เขาเรียกว่าความสงบสุข คุณไม่อยากที่จะมีปัญหาอะไรแล้ว เหมือนอารมณ์ประมาณว่าถ้าคุณจะมีความรักความสัมพันธ์ คุณก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันดี มันทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ถ้าสมมติว่า มันไม่ได้เข้าข่ายแบบนี้ คุณรู้สึกว่าจะอยากอยู่คนเดียวมากกว่า คุณรักตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณเริ่มเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น ถ้าจะถามว่าอะไรนะคะที่ทำให้คุณ รักตัวเองมากขึ้นขนาดนี้ มันเป็นเพราะว่าอดีตนะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ work เท่าไหร่ มีความเป็นไปได้สูงว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปๆกลับๆมาหลายรอบแล้ว เช่น เคยเลิกเคยห่างกันไปแล้ว แล้วก็กลับมาพูดมาคุย แรกๆมันก็เหมือนจะดีนะคะ แต่ไปๆมาๆมันก็เหมือนแบบเป็นเหมือนเดิม มันทำให้คุณดูมีความรู้สึกว่า ความเชื่อใจมันถูกทำลายไปบ่อยครั้ง คุณก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้น คุณคงจะไม่อะไรแล้ว คุณคงอาจจะต้องปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป เพราะฉะนั้นในอดีตนะคะ ความสัมพันธ์นี้ได้เป็นที่มาว่า ทำไมคุณถึงตัดสินใจ ที่จะปล่อยความสัมพันธ์ที่มีอยู่ไป ทั้งๆที่ตัวคุณยังรักเขาอยู่นะ แต่มันมีความรู้สึกว่ามันคงไปกันไม่ได้ ทีนี้นะคะมาดูกันนะคะว่าในแรนดอมนี้นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ ไพ่ที่ออกมาเป็น Queen of Wands Chariot แน่นอนนะคะว่าการอ่านนะคะเป็นการอ่านแบบ Random Reading เรื่องราวอาจจะสลับฝั่งกันได้ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าตรงสัก 70-60% มันก็คือเป็นเรื่องของคุณแหละ ตัวคุณนะคะค่อนข้างมีเสน่ห์มากเลย อันดับแรกคือขึ้น Queen of Wands คุณรักตัวเองนะคะ ใครมองมาที่คุณเขาจะรู้สึกถึงแบบ energy ที่ของความ positive คุณมีความสุขกับตัวเองนะคะ ถึงแม้คุณจะไม่มีใครคุณก็โอเค พอมองเข้ามาคนนอกเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าทำไมคนนี้มีความสุขจัง เขาอยากจะรู้จักคุณ มีคนอยากจะพูดคุย อยากรู้ว่าคุณทำอะไร เป็นมายังไงแบบไหน ซึ่งในเดือนนี้นะคะ เสน่ห์แบบนี้มันดึงดูดทั้งคนใหม่ที่เข้ามาและคนเก่าที่กลับเข้ามาด้วย คือมันเหมือนกับว่าคุณแฮปปี้และมีความสุขกับตัวเองแล้วล่ะ แล้วมันเหมือนแบบว่ามัน shining มันส่องแสงออกมาให้คนอื่นได้เห็น คนเก่าเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากได้คุณคืนจัง ส่วนคนใหม่เขารู้สึกว่าเขาอยากรู้จักคุณ ทำไมคนนี้น่าสนใจจัง แต่สถานการณ์แบบนี้มันเหมือนแบบความคิดของคุณนะคะ คุณไม่พร้อมนะคะ ในการที่จะรับใครเข้ามา คนเก่านี่ไม่ต้องพูดถึงเลย คุณตัดออกไปแล้วล่ะ ส่วนคนใหม่เนี่ย คุณมีความรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะรักใครขนาดนั้น เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้องได้ แต่ว่าถ้าจะให้เป็นมากกว่านั้น คุณอาจจะยังไม่พร้อมนะ ขอดูหน่อยนะคะ ไพ่เพิ่มเติมเป็นยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็น energy ของคนเก่า แรกๆนะคะ ที่ห่างกันไปเขาอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่พอเห็นว่าคุณเริ่มฮอต คุณเริ่มมีคนเข้ามาคุย คุณเริ่มมีคนเข้ามาสนใจมากขึ้น ตัวเขาจะเริ่มมีความรู้สึกเสียดาย ว่าเขาแบบจะทำยังไงผิดไปหรือเปล่าเนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะ ในแรนดอมนี้นะ เขามีความเสียดายคุณ และอยากได้คุณกลับคืนไป จะมีการ take action บางอย่างนะคะ จากคนคนนี้ไพ่เพิ่มเติม The Magician นะคะ Three of Cups โอเค มีการติดต่อสื่อสารมาจากเขานะคะ อาจจะเป็นการส่งข้อความมาแบบทำเหมือนเป็นการทักทายแบบทั่วไปปกตินะคะ เป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่การทักทายเนี้ยเป็นการทักทายที่เขาคิดมาดีแล้วว่าจังหวะเนี้ยควรเป็นจังหวะที่เขาควรจะติดต่อสื่อสารคุณมามากที่สุด เป็นการทักทายแบบไม่มีอะไรในกอไผ่นะคะ ขอดูเพิ่มหน่อยค่ะ ตัวคุณนะคะจะ ลอยตัวเหนือปัญหามากเลย คือคุณไม่รับอะไรเข้ามาใส่ใจคุณเพิ่มหรอก คุณรู้สึกว่าณจุดเนี้ยคุณแฮปปี้แล้วกับตัวเอง คุณไม่ได้ต้องการคนเก่ากลับคืนมา เพราะคุณรู้ว่ามันทุกข์แค่ไหน แล้วคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะรับคนใหม่เข้ามาด้วย เพราะคุณไม่พร้อมที่จะรักใครแบบ รับผิดชอบความรู้สึกใครแบบจริงๆจังๆ ทีนี้นะคะเรามาดูกันนะคะไพ่เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของความรู้สึกกัน ว่าเขารู้สึกกันยังไงกันบ้างนะ แต่ละคนอันนี้เป็นไพ่ใหม่ เพิ่งได้มาสวยมาก โอเคค่ะ มาดูกันหน่อยนะคะว่าแรนดอมนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้นบ้างนะ ที่กลับเข้ามานะ โอเค คุณรู้สึกยังไงคนเก่ามันขึ้น Ten of Cups Three of Pentacles Death โอเค และ Hangman สำหรับคนเก่านะคะ คุณมีความรู้สึกตัดสินใจว่า คุณตัดสินใจแล้วล่ะว่าเรื่องราวมันควรจะเป็นอย่างนี้ มันดีต่อตัวคุณแล้วมากที่สุดด้วย ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ได้เหลือเยื่อใยอะไรให้เขานะ คุณเหลือเยื่อใยให้เขา แต่ว่ามันเนื่องจากว่าคุณอยากรักตัวเองและปกป้องตัวเอง คุณอาจจะคิดถึงเขาบ้างบางครั้งบางคราว แต่ว่าคุณจะใช้เวลากับตัวเองมากกว่า และคุณก็แฮปปี้ดีในจุดๆนี้ด้วยนะ มาดูกันหน่อยนะคะว่าคนใหม่ที่เข้ามาคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง คนใหม่ที่เข้ามาคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็ เป็นเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีนะ แต่ว่าคุณจะไม่ได้ค่อนข้างที่จะเปิดใจให้เขาแบบ 100% หรอกนะคะ มันเหมือนว่าเวลาที่เขาทำอะไรที่มันเกินกว่าเพื่อนเกินกว่าขอบเขตเนี่ย คุณจะเบรกเขา เหมือนว่าคุณไม่ได้ให้ความหวังเขาดีกว่าง่ายๆ ถามว่าคุณชอบไหม คุณชอบนะ ในฐานะที่แบบเพื่อนกัลยาณมิตรแบบแฮงเอาท์คุยได้อะไรได้ แต่ว่าจะให้พัฒนาไปมากกว่านี้ คุณรู้สึกว่าคุณยังก่อน คุณยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้น ทีนี้นะคะมาขอดูหน่อยนะคะว่าคนเก่านะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ มาขอดูหน่อยดีกว่า โอเค เขาห่วงคุณนะคะ เขาหึงคุณด้วยนะ เขารู้สึกว่าเขาทำพลาดอะไรบางอย่างไป แล้วก็จริงๆแล้วเขามีความรู้สึกดีให้กับคุณมาก แล้วก็อยากจะแก้ไขเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะ แต่ว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนคนอยากจะเอาชนะด้วยนะ ลึกๆแล้วเขา คนคนนี้อีโก้ค่อนข้างสูง แล้วก็ไม่ได้มาในเชิงแบบรักคุณแบบ 100% อยากได้คุณกลับคืนไป แต่ว่าในส่วนหนึ่งเนี่ย อยากจะเอาชนะด้วย รู้สึกว่าตัวเองมีคู่แข่ง รู้สึกเหมือนกับว่า คุณมีความสนใจคนอื่นมากกว่าเขาแล้ว ขอดูหน่อยค่ะ คนใหม่รู้สึกยังไงกับคุณคะ คนใหม่นะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีกำแพงให้กับเขาชัดเจนมากนะ และเขาต้องการที่แบบอยากจะบอกความรู้สึกนี้กับคุณมากๆ แต่ว่า เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ คุณเป็นสเปคเขาอะค่ะ แต่เขาอยากชนะใจเอาชนะใจคุณนะ แต่เขาก็ไม่ได้รีบอะไร แต่บางทีพฤติกรรมของคุณ หรือว่าบางอย่างที่คุณแสดงออก เกินไปเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณอาจจะกำแพงสูงเกินไป อาจจะมีโมเมนต์แบบนี้บ้าง หรือว่าแบบเป็นคำพูดของคุณบางอย่างที่ค่อนข้างเด็ดขาด หรือว่าเป็นเส้นกั้นว่าได้แค่นั้นแค่นี้ บางทีมันทำให้เขารู้สึก ท้อแท้ใจอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะเขา ดูบทสนทนานะคะ ระหว่างคุณกับเขาแบบ ทวนไปเรื่อยๆ เปิดอ่านซ้ำๆวนซ้ำๆอย่างนั้นนะคะ มันทำให้เขารู้สึกมีความสุขนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณยังไม่พร้อมก็ตามนะ แต่เขาคิดว่า อยู่อย่างนี้ไปก่อนก็ได้ อนาคตยังไงอะ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แต่ละคนนะคะจะทำยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวเราขอดูก่อน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวคุณนะคะ ว่าตัวคุณจะทำยังไงก่อนนะ คุณทำยังไงกับคนเก่าที่กลับเข้ามาบ้าง คุณอาจจะพูดคุยได้นะคะ เล็กๆน้อยๆ แต่ว่าจะให้กลับไปเหมือนเดิมนั้น มันอาจจะต้องใช้เวลา คุณรู้สึกว่าจุดๆนี้ที่คุณยืนอยู่เนี่ยมันแฮปปี้มากอะ แล้วคุณจะทำยังไงกับคนใหม่คะ คุณก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ คุณยังไม่แน่ใจ คุณอยากจะปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของเวลา ที่เราค่อยๆดูกันไป ค่อยๆเรียนรู้กันไป ค่อยๆติดต่อสื่อสารกันไป ตัวคุณยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรให้กับคนใหม่อย่างชัดเจนหรอก มันไม่ถึงว่าจะไม่เอาหรือเอา คุณแค่รู้สึกอยากพักในเรื่องของความรักนะ แต่เขาเป็นคนน่ารัก เพราะฉะนั้น คุณอาจจะคุยกับเขาต่อในฐานะเพื่อนพี่น้อง เดี๋ยวดูหน่อยนะคะว่าคนเก่าอยากจะทำอะไรกับคุณบ้างในเดือนนี้ค่ะ เขาอาจจะมาหยั่งเชิงนะคะ ข้อความบางอย่างอาจจะเป็นในเชิงของหยั่งเชิงว่าคุณยังชอบเขาอยู่ไหม อยากจะรู้ว่าคุณมีใจให้เขาอยู่ไหมนะ เขาอาจจะกลับมาดูมาเช็คดูนะคะ มาดูความรู้สึกของคุณว่า บางครั้งเนี่ย ตัวเขาน่ะพยายามที่จะเจอ พยายามที่จะพูดคุย อยากจะส่งเมสเสจหา อยากจะใช้เวลาอยู่กับคุณ ดูแล้วนะและแรนดอมนี่นะ ตัวคุณนะ และเขาเนี่ย มีความพยายามที่จะอยากเจอกันอยู่บ้างนะ แล้วก็ตัวเขาเองนี่หนักมากเลย อยากจะสื่อสารด้วยนะ เขาจะวางตัวให้คุณรู้สึกว่า เขาไม่ได้เป็นภาระอะไรกับคุณในการกลับมาครั้งนี้ เขาไม่ได้กดดันอะไรกับคุณนะ เขาชอบ หรือว่าถ้าเธอไม่พร้อมอย่างเงี้ย ก็ค่อยใช้เวลาต่อกันก็ได้ เขาจะพยายามวางตัวในจุดที่คุณไม่อึดอัด ทำให้คุณรู้สึกสบายใจแล้วอยากคุยกับเขาต่อ เพราะว่าในความรู้สึกณเวลานี้ถ้าสมมติว่าเขาทำให้คุณอึดอัด มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆเลยที่จะทำให้คุณตัดเขา เป็นโอกาสเป็นที่เป็นไปได้สูงมากเลย เพราะฉะนั้นเขาจะวางตัวน่ารัก เพราะตัวเขาไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ จะวางตัวเป็นเพื่อนพี่น้องก็ได้ แต่ในอนาคตค่อยว่ากันอีกที ทีนี้นะคะ มาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไรกับเราบ้าง Financial and Career นะคะ Getting to know each other มันเป็นช่วงเริ่มแรกของการเริ่มต้นนะ ค่อยๆดูกันไปค่ะ บางเคสเนี่ย บางคนเนี่ย คนเก่านะคะ เขาอาจจะอยากจะเพิ่งรู้ว่าคุณเป็นสิ่งมีค่าที่ไม่ควรเสียไป แต่มันอาจจะไม่ทันแล้ว ความสัมพันธ์มันอาจจะไปต่อไม่ได้จริงๆในเดือนนี้นะ คำแนะนำนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องดูแลนะคะ รักษาเนื้อรักษาตัวเองให้ดีนะ อะไรที่มันเกิดข้อผิดพลาดไปก็ให้อภัยและก็เรียนรู้ในบทความผิดพลาดนั้นนะคะ และในเดือนนี้นะคะ มันจะมีความรักใหม่นะคะ ที่จะมายื่นความรักให้กับคุณด้วยนะ แต่ว่าถ้าคุณไม่พร้อมนะ คุณก็บอกเขาได้นะ ด้วยเหตุผลอะไรก็ได้นะ เพราะคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย เขาค่อนข้างจะเปิดใจกับคุณพอสมควร เขาพร้อมที่จะรับฟัง เพราะฉะนั้นนะ คุณสามารถคุยกับเขาได้นะคะ โอเค สำหรับ Random นี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มีความสุขขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูขอบคุณสำหรับการ subscribe กดไลค์คอมเมนต์ที่ดีคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับ Random หน้านะคะ แล้วก็คลิปนะคะสำหรับดวงประจำธาตุนะคะธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย